สวัสดีครับทุกคน เอ่อวันนี้นะจะมา สอน
Let's see how well you do when the air freezes in your lungs.
บอกเทคนิค การปราบ Mister Freeze นะครับผมกับ Batman Arkham Origins นะทุกคน ก็มาดูกันนะครับผม อันนี้เอ่อ Mister Freeze นี่จะเป็น เอ่อ จะเป็นบอสตัวสุดท้ายของเกมเลยนะ ของ DLC ของ
Get him! You will not
ของ Batman Arkham Origins นะครับผม ก็ไม่สามารถเราจะเจอกับมันคือไอ้ DLC ของตัวนี้มันจะเป็น DLC เล่นประมาณ สอง ชั่วโมงก็หมดแล้ว ไม่ได้
Box you
ยากมาก ไม่ได้เยอะมากนะ แต่ว่าก็สนุกมากเลยทีเดียว คือเราจะได้ Batman เอ็กซ์ อี ตัว เอ็กซ์ อี สูตรเนี่ย ก็คือเป็นตัวสูตร เป็นตัวชุดเกราะใหม่ของ ของเอ่อของแบทแมนนะ แล้วก็อีกอย่างก็คือจะบอกว่าอ่ะดูผมเล่นไปพลางๆ แล้วผมจะเล่าให้ฟังแล้วบอกกับเทคนิคเทคนิคการเล่นกับมันนะ คือมาอ่าเราจะอยู่ในด่านคือ Mister Freeze เนี่ยจะอยู่กับเราในด่านอำพรางตัว หรือว่าด่านที่เราต้องเอ่อแบบว่า เราต้องแบบเอ่อโดดไปจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเพื่อที่จะพังเพื่อที่จะเอ่อเหมือนว่าสวิงอะสวิงไปจากจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเหมือนในเกมปกติที่เราเล่นนะนะแต่ว่า ในนี้จะมี Mister Freeze อยู่นะ ก็ ถ้าเกิดเราเปิดตัว Help Option ไว้เนี่ย เราก็จะเห็นว่า มันจะบอกเรานะครับผมเทคนิคในการเล่นนะก็คือเราต้องใช้ สภาพแวดล้อมหรือว่า environment ในการจัดการมันนะครับนี่ จะแนะนำว่าให้ เล่น กับ ส่วนใหญ่เนี่ยผมเล่นกับ ด่านนี้เนี่ยผมเล่นในโหมด Detective ตลอดเลยก็คือ ให้เป็น X-ray ตลอดนะครับผมมันจะมีตัว ตัวร้ายอยู่มาเข้ามาเรื่อยๆนะ แล้วก็เราต้องให้ใช้สภาพแวดล้อมให้เป็นประโยชน์ก็คือเห็น เอ่อเห็นพวก เอ่อโอเคพูดง่ายๆคือเราต้องถ้าเราไปปะกับมันตัวต่อตัวนะ เราไม่สามารถปะได้ เราไม่สามารถสู้กับมันได้ มันจะทำให้เราแข็งตัวแล้วก็เราก็ทำ คือเราเล่นเหมือนเราเล่นปราบศัตรูตัวอื่นเนี่ยเหมือนที่เราเล่นเกมปกติ แต่ว่าพอถึงจุด Mister Freeze เนี่ย ทุกคนเห็นพื้นไหมทุกคนเห็น ตัวชุดทุกอย่างที่เป็นสีส้มนะ นั่นแหละเอ่อเราต้องใช้ หินย้อยหรือว่าน้ำแข็งย้อยให้เป็นประโยชน์นะ
Remains as strong as
เราอ่าเดี๋ยวดูผมไปเรื่อยๆนะ ก็คือผมลองรอคือมันมันจะมันตอนนี้อ่าตอนนี้เห็นไหมเห็นจุด เห็นข้างล่างไหม
Then come out of the shadows.
ข้างล่างที่มันเป็นตรงพื้นอ่าตอนนี้ผมทำผิดนะ ข้างล่างตรงพื้นเนี่ย มันมี มันมีจุดที่มันเป็น bling bling อยู่เห็นไหมมันจะเป็นกระพริบกระพริบอยู่ เนี่ยก็แปลว่าหินย้อยที่อยู่ข้างบนหรือน้ำแข็งย้อยที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะ มันสามารถตกลงมาบนนี้แล้วก็แตกกระแทกตรงนี้ได้ ซึ่งเราต้องกะให้ถูกต้องนะครับทุกคนกะให้ถูกว่า เราต้องยิงหินย้อยตัวไหนก็คือต้องใช้แบตแรงแบตแบตแบตแรงเนี่ยชาร์จให้มันเป็นความร้อนนะครับผมแล้วก็ แล้วแล้วแล้วพยายามโหนไปเรื่อยๆนะสลิงไปเรื่อยๆเพราะว่าถ้ามันมันจะมีจุดบางจุดที่ไอ้พวกไอ้พวกเนี้ยมันยิง มันยิงที่ ที่หลบของเราให้มันเป็นน้ำแข็งแล้วก็เราก็ไม่สามารถสวิงได้เราก็ต้องใช้แบตแรง นะครับผมแบตแมลงยิง ให้มันละลายน้ำแข็งอ่า เราแล้วเราแล้วทุกทุกครั้งที่เราทำเนี่ยเราก็ พยายาม พยายามสู้กับ ไอ้พวกตัวกระจอกพวกนี้ให้หมดแล้วก็ขึ้นไปหลบนะครับผม พยายามอยู่ห่างๆ Mister Freeze เพราะถ้าเกิด Mister Freeze อยู่ใกล้ๆเราแล้วเนี่ย มันจะทำร้ายเราได้นะครับ ใจเย็นๆอันนี้นะครับผมคือไม่ห้ามรีบร้อนกับการสู้กับ Mister Freeze นี่ห้ามห้ามรีบร้อนเลย ต้องใจเย็นๆนะครับผมผมใช้เวลามันสิบห้านาทีผมว่านะดูกันอ่าตอนนี้มันขึ้นตรงนี้ใช่ไหมเราพยายามอ่าเราชาร์จแล้วก็ยิงเลยยิงยิงน้ำแข็งย้อยแล้วก็ยิงลงไปไหมอ่ะไม่ไม่โดนเห็นไหมไม่โดนก็ไม่เป็นไร เราก็มาอีกมันมีสิ่งแวดล้อมมันมีแบบพวกแบบ environment เยอะนะครับผมที่เราสามารถ ใช้ได้เนี่ยเห็นไหมมันจะมายืนตรงตรงกำแพงน้ำแข็ง ที่ เราสามารถจะชกมันผ่านกำแพงน้ำน้ำแข็งได้แต่ว่า ก็ต้องดูจังหวะอีกแหละพยายามใจเย็นๆไม่ต้องไม่ต้องรีบนะครับผม อยู่ห่างๆมันแล้วอย่าให้เรารู้อย่าให้มันรู้ว่าเราอยู่ใกล้ๆนะค่อยๆดูไปนะครับแล้วก็สู้กับพวก ลูกกระจอกไปทั้งหลายพอลูกกระจอกมันหมดแล้วก็เราทำ damage ได้เนี่ย มันก็จะเรียกสมุนมาอีกนะครับอ่าเข้าไป อืมลองดูครับผม นี่เราเข้าไปหลบตรงนี้ยังไม่มีมันยังไม่มาเราก็ ออกไปก่อนนะ ออกไปแล้วเราก็ขึ้นเนี่ยคือหาจังหวะให้ดีๆเดี๋ยวผมจะบอกแป๊บหนึ่งมันจะเริ่มเร็วขึ้นแล้วเนี่ยเห็นไหมมันจะมาตั้งมันจะมันจะตั้งใจเกมจะตั้งใจให้ Mister Freeze เนี่ยมายืนอยู่ข้างหน้า กำแพงน้ำแข็งหรือว่าหรือว่าไอ้ท่อระบายน้ำน้ำแข็งอะไรพวกเนี้ย เนี่ยมันจะให้เรา มันจะตั้งใจเนี่ยเห็นไหมท่อระบายน้ำก็มาเห็นไหมมันอยู่หน้าทบท่อแล้ว มันใช้มันผมใช้เวลานานเหมือนกันนะในการ ในการเข้าใจมันนะนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็ผมจะให้ทุกคนเห็นแล้วกันว่ามันปราบยังไงนี่ตอนนี้เห็นไหมมันยืนตรงนี้ผมกดผิดผมหาผิด อันนี้ได้ไหมไม่ได้เห็นไหม ก็ไม่เป็นไร มันจะมี ของรอบตัวอีกเยอะเนี่ยเดี๋ยวมันลงมาไหมหรือจะไปไหน เนี่ยพยายาม พยายามอย่า อย่าอยู่ใกล้ๆมันมากด้วยแหละถ้าเกิดมันอยู่มันเพราะมันเดี๋ยวมันจะจับเราเจอมันจะเห็นเรา นะ อย่างเงี้ยถือว่าใกล้นะแต่ว่ามันก็ยังไม่เห็นเรา อ่าหลบไปเรื่อยๆครับผมหลบไปเรื่อยๆเดี๋ยวมัน ต้องดูจังหวะที่มันอ่าเห็นไหมตรงนี้ อ่ะมันไปทางขวาเราก็ต้องไปนู้น
You lost your resolve.
ไม่ได้มันไม่ได้มาทางใกล้ๆเราอะนะ
Mine remains as strong as ever.
มันไม่ได้มาใกล้ๆเราเราก็ ไม่ควร
Where are you? Well, Batman, come out and do what you came to do.
อ่า ไป ค่อยๆค่อยๆดูครับผมว่าเราทำอะไรได้กับสิ่งแวดล้อมแต่อยู่ห่างๆมัน ไม่มีเวลาจำกัดไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ
You want to stop me?
นี่
Then come out of the shadows.
นี่นี่ตรงนี้ดูนี่ตรงนี้ดูจังหวะตรงนี้เห็นไหม take down ได้นี่ take down ได้แล้วมันก็จะ เริ่มเริ่มเสียขวัญแล้วก็ไอชุดน้ำแข็งแล้วเราก็หนีก่อน
Try that again.
เราทำอะไรมันไม่ได้นะตรงนี้เห็นไหมเราทำมันไม่ได้เลย ผมพยายามเข้าไปชกมันแล้วนะ มันก็เนี่ยมันก็ยิงใส่เราอีกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่ะเห็นไหมพอมันเห็นเราปุ๊บมันก็จะยิงน้ำแข็งใส่ไอตัวไอตัวแท่นที่เราเราหลบอยู่ แต่ว่าเราก็ทำ damage มันได้เยอะนี่พอเราทำได้ damage ได้ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมามันมาเพิ่มเลยลูกสมุนมัน เราก็ ทำเหมือนเดิมครับผมอย่างเงี้ยแหละไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันจะมีจุดที่เราต้อง
You have forced me to do this.
ดูกันแล้วกันเดี๋ยวเราก็ต้องปรับสมุนมันก่อน จริงๆไม่ต้องก่อนก็ได้หรอกก็คือแล้วแต่จังหวะนะทุกคนไม่ต้องปรับสมุนมันก่อนแต่ว่า คือแล้วแต่ว่าจะเจออะไรหรือยังไงอ่ะโอเค Mister Freeze อยู่นี่นะครับผมมันจะมาทาง
You lost your resolve.
นี้ไหมมาพอมาทางนี้ปุ๊บนี่
Mine remains as strong as ever.
ได้จังหวะน้ำแข็งย้อย ได้ไหม ได้ก็ แน่ได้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 ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
Search the area. Fool.
ทันไหม ไม่ทัน
Where are you?
เสียดาย
This man should have been more careful.
แต่นั้นโดน ลูกลูกสมุนมันโดน เราก็ยิงอีกให้มันโดนอีกใกล้ๆโดนไหม
You want you will not stop.
ไม่โดโดนนิดเดียวโดนนิดนึงโดนนิดนึงไม่เป็นไร
I built this suit with multiple redundancies.
โดนนิดนึงไม่เป็นไร มันก็จะไปทางนู้น เราก็ไปอีกอ่าเดินเจอไหมเจอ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 อ้าวยิงยิงให้มันโดนอีก
Where are you? You're dead.
โดนอีกแล้วเนี่ย เนี่ยแหละ ต้องอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผม
You are resourceful, I'll give you that.
นะ
Find him.
มันไม่เจอเราหรอกเอาจริงๆถ้าเราหลบซ่อนอย่างเงี้ยคือ
We made a deal.
มันไม่ได้ มันเป็นการ
Now get in here and find the Batman.
ปะกับมันตัวต่อตัวเราก็ไม่เป็นไรหรอก แน่
Damn you, Batman, for forcing my hand.
ขึ้นไปทางนู้น แล้วดูซิว่าตรงนี้มีไหมอ่าตรงนี้มีตรงนี้มี ได้ได้อยู่ไหมได้อยู่ โอ๊ยไม่ได้ไม่ทัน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 
Well, Batman, come out and do what you came to do.
เสียดายว่ะ ไม่เป็นไรครับผมก็ ขึ้นไปนะครับแล้วก็
Search the area.
นี่ บางครั้งอยู่ดีๆมันก็จะยิงน้ำแข็งมาใส่เราข้างบนโดยที่เรามันไม่รู้ด้วยว่าเราอยู่ข้างบน อ่ะ ไป เรื่อยๆก่อนครับไปเรื่อยๆ
You have forced me to do this.
ก่อน ใจเย็นๆครับผมเพราะว่าไอ้ Mister Freeze นี่มันเดินช้ามากมันไม่เหมือน Deathstroke ที่แม่งโอ้โหลุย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  นะ โอ เค
Find him.
ขึ้นไปตรงเนี้ยเป็นจังหวะที่ดีเดี๋ยวดูซิว่ามันจะมาไหมนะครับ ลองดูนะครับผมคือ เรามีทั้งท่อแล้วก็เรามีทั้ง
Come out and do what you came to do.
กำแพง ดูซิว่าเราจะได้จังหวะตรงไหนนะครับ
Hmm? Search the area.
ก็ ชิวๆครับผมไม่ยากกับสิ่งนี้กับกับกับด่านนี้นะ เราแค่ต้องใจเย็นๆอย่าไป อย่าไปรีบร้อนอย่าไปวิ่งเข้าไปปะวิ่งเข้าไปอะไรนะ อย่าทำอะไรเยอะ นะครับผมคือทุกอย่างมันก็จะ จบเองนะครับ
You lost your resolve. Mine remains as strong
เดี๋ยวมาดูกันต่อ ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยผมแปลกใจที่ว่ามัน มัน มันโดดลงไม่ได้แม่งเสียดายมาก ไม่งั้นนะเมื่อกี้ คือโดน โดนไปแล้วหลัง Mister Freeze อะแต่ว่ามันโดดไม่ได้ มันเป็นน้ำแข็งติดเกาะไว้อยู่ ไม่เป็นไรหลบไปก่อนนะครับไม่เป็นไร ลงไป ตรงนี้ก็โดนไปแล้วยังทำอะไรไม่ได้ เห็นไหมก็พยายามหานะครับผมเราก็พยายามหา หาจุดที่มันจะเป็นกับดักได้ นะ มันจะมาทางไหน
Me to do this.
คนอื่นอาจจะเอาจริงถ้าเกิดคนอื่นอาจจะเล่นเร็วกว่าผมก็ได้นะแต่ผมอะค่อยๆเล่นไปเพราะว่าไม่อยากจะแบบอยากจะสนุกไปกับมันอะ
You lost your resolve.
นะ
Mine remains as strong as ever.
ก็ อ่ะโอเคถึงถึงไหนแล้ว มันอยู่ฝั่งนู้นคือจะสังเกตนะว่าผมอะจะอยู่ใน X-ray mode ตลอด จะอยู่ใน X-ray mode ตลอดจะอยู่ใน Detective mode ตลอดเพราะว่าผมต้องการรู้ว่า Mister Freeze เนี่ยมัน มันอยู่ตรงไหน นะครับ
Then come out of the shadows.
อ่า ผมก็พยายามตรงนี้ก่อนนะครับ Mister Freeze อยู่ไหนนี่หาซะก่อนอยู่โน้น เราไปทางโน้นนะครับ นี่อยู่ตรงนี้วางนี้เลย take down ตรงนี้ได้ take down เลย
Damn you, Batman, for forcing my...
เรียบร้อย take down ได้ เห็นไหมมันก็ take down ได้เห็นไหมทุกคน คือมันก็ take down ได้ตรงนี้จากจากตรงท่อผมให้ดูหมดแล้วเห็นไหมว่า take down จากไหนได้ มันเจอเราแล้ว แต่ว่าเราก็หนีก่อน คือ take down จาก take down จากท่อก็ได้ take down จาก จากกำแพง กำแพงน้ำแข็งก็ได้นะครับ แล้วก็ take down เอ่อให้มันให้มันล้มเองจากจากน้ำแข็งย้อยที่อยู่ข้างบนก็ได้
You won't escape that.
นะสาม อ้าวมาเห็นเราเราก็ตกลงมาเห็นไหมอยู่ดีๆมันก็จะยิงน้ำแข็งใส่เราแล้วเราก็ตกลงมา แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยเพราะว่าเราก็ยิงบูมแมลงใส่ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกันนี่ ตรงนี้ ตรงนี้ได้ ได้จังหวะแล้ว เจอหินย้อย ได้ไหม ได้ไหม ได้ ไม่ได้เว้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ก็ค่อยๆหาไปครับผม ตอนนี้มันน่าจะเหลืออีกครั้งเดียวแหละ ที่จะทำ ที่จะทำภารกิจนี้ได้นะครับ ก็มันยืนอยู่ตรงไหน เราก็ไป เราก็พยายามดูนะครับ ชาร์จ ชาร์จแบตเตอแรงไว้ มาน่าจะมาที่กับดัก กับดักต่อไปแล้ว ให้มันยืนที่กับดักต่อไปก่อนนะครับ อ่า โอเค อีก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปัง เรียบร้อย จบแล้วครับผม น่าจะจบแล้ว เหลืออีกนิดก็เนี่ย มันจะเหลือ ถ้าเกิดเหลือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หมดไปแล้วเนี่ย มันจะตัดมา cutscene ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ย สิ่งที่เราต้องทำจะบอกให้นะครับผม คือเราต้องไปข้างล่างใต้ Mister Freeze เพราะ Mister Freeze เนี่ยกำลังช่วยเมียตัวเองอยู่นะครับ เพราะว่าตอน นี้คือ
If I can get underneath him, I can take him from below.
เอ่อ ทุกอย่างมัน fail หมดแล้วนะครับผม แล้วก็ Mister Freeze ก็คือใกล้มีปัญหาแล้ว จริงๆไม่จำเป็นต้อง อ่า เราเนี่ย เราอยู่ มัน เราอยู่ใต้มันอย่างนี้ใช่ไหม อ่า คือตอนแรกผมก็งงนะ อย่า มันจะมีสองชั้นนะในนี้ เราอย่าไปอยู่ชั้นล่างสุดแบบผม จะโง่เลย ดูนะ ก็คือเราจะทำอะไรมันไม่ได้ แต่ว่าสิ่งที่เราต้อง สิ่งที่เราต้องทำคือ เนี่ย ดูนะแป๊บนึงนะ ผมไป smash ตรงนี้ก็ ก็ไม่ควร ไม่จำเป็นเหมือนกันแหละ เอาจริงๆ คือมัน มันไม่จำเป็นเลยอะ แต่ว่าอยากสนุกไง
Him and the bat.
โอ้โห สูตร ยุนชุดใหม่ของ ชุดใหม่ของแบทแมนนี่คือเท่ เท่โคตรอะ ปิดปากด้วยเห็นป่ะ คือมันเป็นแบบว่าเหมือนกับชุดความร้อนอะ ชุดเป็นชุดความร้อนอะ เนี่ย เราอยู่ใต้นี้ไม่ได้ถูกไหม เราก็ต้องขึ้นไปนะครับ อ่า ก็ต้องเนี่ย คือผมก็พยายามหาอยู่นานนะ แต่ว่าจะบอกทุกคนเลยนะ ทุกคนก็งงอยู่นะว่า เฮ้ย มันก็อยู่ใต้ Mister Freeze แล้วทำยังไงนะ
Just killed him and the bat.
ก็มาดูกันนะครับผมก็เอ่อตรงเนี้ยไม่ work ไม่ work แน่นอนนะครับทุกคนอย่ามาใต้ Mister Freeze ตรงนี้ เพราะว่ามันบอกว่าให้อยู่ใต้ Mister Freeze ใช่ไหมเราเราอยู่ใต้ Mister Freeze ตรงนี้เราก็ไม่ได้ สิ่งที่เราต้องทำคือตามนี้เดี๋ยวผมให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือดูซิว่ามีอย่างอื่นที่เราต้องสู้ไหมอะไรไหมยังไม่มีใช่ไหมยังไม่มีก็ขึ้นไปนี่เนี่ยเห็นไหมเห็นเห็นกล่องเห็นกล่องไหมเห็นเห็นกล่องที่นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ Mister Freeze อยู่ชั้นสามเห็นไหมเราอยู่ชั้นสองตอนนี้เมื่อกี้อยู่ชั้นหนึ่งใช่ไหมนี่เข้ามาในนี้ครับผมอย่างงงทุกคนอ่าแล้วก็เราก็อยู่ใต้นี้ หมดแล้วล่ะครับตรงนี้อ่า take down Mister Freeze ได้เลยครับผมเรียบร้อยก็คือ cutscene นี้ก็จบแล้วไม่มีอะไรแล้วจบไปอย่างง่ายดายนะครับ Mister Freeze ก็คือแบทแมนก็จะมี cutscene ตรงนี้แล้วก็ ทำให้ Mister Freeze สลบไปอีกง่ายง่ายได้
Thanks for doing the heavy lifting.
แต่วายร้ายตัวจริงก็มาถึงก็คือไอ้นี่
But you shouldn't have stuck your nose in my business.
เอ่อ เฟลิสนะครับผมเฟลิสบอย แต่ว่าเฟลิสบอยก็ไม่ยากหรอก มันเป็นแค่ cutscene วิดีโอเฉยๆ สิ่งที่เราต้องทำก็
And here I thought I was going to have a try explaining what happened to your lab.
ก็แค่ ก็แค่ ทำน้ำแข็งให้แตกนะ ครับผมก็ไม่จำเป็น
I mean, the police are never going to look at me after what you did.
ต้องมีอะไรแล้วตรงนี้ นะครับ
And with this bat freak dead,
ก็จะให้ดูนิดนึง นะครับว่า
there won't be anyone left to say otherwise.
ตรงนี้เนี่ย ต้องทำยังไง คือมันไม่ มันไม่จำเป็นต้องบอกเลยตรงนี้ แต่ว่าเอาเหอะไหนๆก็ถึงจุดจุดนี้แล้ว
And that just leaves you.
มันจะมี cutscene มา แล้วก็เฟริสก็จะบอก แล้วก็ฟรีสก็จะทะเลาะกัน นู่นนี่นู่นนี่นู่นนี่นะครับผม ส่วนมิสเตอร์บูธเวนของเราก็ถูกแช่แข็งไว้อยู่นะครับ เราชีวิตอันน้อยนิดของ Mister Freeze ก็จะถูกก็ใกล้ตายแล้ว โดนโดนบอยกระทืบใกล้ตายแล้วนะครับผม เราก็แค่ต้องทำให้น้ำแข็งแตกให้หมดนะครับ พอน้ำแข็งแตกหมดแล้ว เราก็วิ่งไปชกของเฟลิสบอย แล้วก็เกมก็จบเข้าไปนะครับผม เรียบร้อยครับผม อืม เรียบร้อยครับผม จบเกมแล้ว คือตอนนี้คือ gameplay ไม่มีแล้วครับผม จบแล้วนะครับ อ่า นอร่าก็กลับมามีชีวิตเหมือนเดิม Mister Freeze ก็แบทแมนก็จะพูดบอกว่าฉันไม่สามารถให้ความสงบสุขกับแกได้ สงบของแกได้ แต่ว่าฉันสามารถให้ความยุติธรรมกับแกได้ แล้วก็เสียบเข้าไปโดน cryo freeze นะครับผม แล้วก็แล้วก็จบ นอร่าก็ นอร่าก็คือยังโดนแช่แข็งอยู่จนกว่าจะ จะมีอะไรมารักษาต่อนะครับผม Batman Arkham Origins Cold Cold Heart จบไปแล้วครับผมกับเอ่อ Cold Cold Heart Batman Arkham Origins Mister Freeze Boss ใหญ่สุดนะครับ
Breaking news out of North Gotham at this hour, where protest has turned to celebration.
ผม โอเค เรามาดู cutscene แล้วก็
Under extreme pressure from Gotham's citizens, Mayor Hill has just announced his resignation.
ผมขอปิดคลิปตรงนี้แล้วกันนะ ครับผมกับ End Credit ของ Batman Arkham Origins
While Hill has not ruled out a possible run for re-election in June,
โอเค ถ้า ถ้ามีอะไรสงสัยก็
his resignation means that Peter Grogan will likely not be the next police commissioner of Gotham.
message มา หรือว่าคอมเมนต์ มาถามได้นะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กด
Speculation has already begun about who the new mayor will appoint as commissioner, with many pundits naming G C P D Captain James Gordon as the frontrunner.
แชร์ กดติดตาม เพจผมด้วยนะครับ ผมแล้วก็เดี๋ยวยังไง เจอกันวิดีโอต่อ ไปแล้วก็เกมต่อไปว่า ผมจะมาเล่นเกมอะไรให้ดู
And now to South Gotham, where Vicki Vale sends us this live report.
สวัสดีครับ
Thanks, Janine. I'm standing at the corporate headquarters of GothCorp, where Captain Gordon has confirmed that GothCorp C E O Ferris Boyle has been taken into police custody. Police report that Mister Boyle stands accused of manslaughter, extortion, and attempted murder.
Shocking accusations given that just earlier tonight, he accepted the Wayne Foundation's award for Humanitarian of the Year. Also in custody is the notoriously elusive underworld crime boss Oswald Cobblepot, better known as the Penguin, as well as a GothCorp cryogenicist, Victor Fries. Mister Freeze is being held under heavy guard at Gotham General, receiving treatment for an undisclosed medical condition. Quincy Sharp has suggested that Mister Freeze is yet another example of the type of criminal that needs the specialized care that only Arkham Asylum can provide. Police credit these arrests to solid police work, but this reporter suspects the vigilante known as the Batman had more than a small role to play. On a personal note, I owe Batman a debt of gratitude for rescuing me from almost certain death earlier this evening. So, thank you, Batman. For all of us. Back to you, Janine.
Thanks, Vicki. The Batman continues to be one of the top stories this holiday season. So as we here at G N N wish you all a happy and safe New Year's Eve, we'll leave you with just a few of the comments you've made about Gotham's Caped Crusader.
I was surrounded. Next thing you know, bam, boom, kapow! The bastards are all on the ground, K O'd. I didn't even see 'em coming.
Oh, it was all a blur. He just whooshed in out of nowhere.
Listen, I'm a cop. I can't condone what he does, but I can be grateful he's doing it.
Oh, he's real, all right. I got the bruises to prove it. He's real, he's ruthless, and there ain't nothing in the world that's gonna stop him.
Congratulations, sir. Victor, Ferris, and even that scoundrel Cobblepot are all in custody. Shall we call it a night, then?
Not yet, Alfred. There's still work to be done.